สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคนวันอังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องถ้าชอบนะคะทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะทุกคนวันจันทร์ใจให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์และเก้านะคะทุกคนทุกคนดูนะคะ มาหกแปดศูนย์สองหกพี่น้องเด่นมาศูนย์ค่ะทุกคนคู่ตัวเด่นเก้าศูนย์ศูนย์เก้ามาแปดศูนย์พี่น้อง เอฟ ซี ก็คงเสียดายเหมือนแอดมินนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้เลขเด่นประจำวันมาเลขสองนะคะทุกคนเลขเจ็ดหลุด เสียดายนะคะทุกคนจะจับคู่หลุดพี่น้อง เอาไปลุ้นต่อเนาะจ้ะพี่เนาะแต่ว่า ลาวสตาร์เข้าติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะ เอฟ ซี ขาสิ่งที่แอดมินกลัวที่สุดก็คือกลัวหลุดนะพี่น้องเพิ่นที่เขาติดต่อกันบ่เกินสี่หามือเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วเพิ่นก็สิหลุด นะคะพี่น้องก็เผาๆในเด้อพี่น้องเด้อด้วยความเป็นห่วงนะคะทุกคน ทุกคนวันที่ยี่สิบแปดนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่สามและสองนะคะ เรา มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ เอฟ ซี ขาสถิติงวดล่าสุดเดี๋ยวก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะถ้าไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนถ้าชอบตัวเด่นนะคะ มาดูค่ะทุกคนสามค่ะสามหก สามหกหกสามสามแปดแปดสามสามหนึ่งหนึ่งสามสามศูนย์ศูนย์สาม สองค่ะสองสามสามสอง สองแปดแปดสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือสองสามสามสอง เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกคน คู่ที่ชอบวันนี้นะคะทุกคนใจมักสามหนึ่งหนึ่งสามค่ะพี่น้องคะ ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เอฟ ซี ค่ะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นวันนี้อยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นสามสาม สามแปด สามสามเป็นเลขเบิ้ลประจำวันถ้าชอบอยู่ตรงนี้นะคะสามแปด แปดสามเป็นเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะทุกคนสองค่ะ สองสาม สามสอง สองแปด แปดสอง อ่าจับให้ทั้งสองคู่ทั้งสองสามทั้งสองแปดแล้วพี่น้องสองสามเป็นคู่ตัวเด่นนะคะ ส่วนสามหกหกสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สองหนึ่งหนึ่งสอง สองศูนย์ศูนย์สองจะจะหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ค่อยตามใจได้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เหมือนเดิมค่ะทุกคนสถิติก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคบันมานกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ